หงส์คืนฟ้าเป็นซีรีส์ Drama อีกเรื่องหนึ่งที่ทุกคนต้องดู เมื่อพรหมลิขิตเล่นตลกกับชีวิตคน ความเข้าใจผิดทำให้เกิดเรื่องน่าเศร้าพล็อตเรื่องที่เข้มข้น ความรักที่ไม่ได้สมหวัง และฉีกกฎทุกนางเอกสายรุก และขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าเรื่องนี้ Drama มากๆ Drama ตั้งแต่ต้นเรื่องยันท้ายเรื่องเลยนะครับ ไม่รู้จะเศร้าไปไหน พระเอกรับบทเป็นเย่หวินชิง เทพสงครามแห่งแคว้น เป็นแนวประเภทเรื่องหนึ่งหญิงสองชาย หรือรักสามเศร้าที่เราเข้าใจ เมื่อนางเอกของเรานะครับเข้าใจผิดว่าคนที่ช่วยนางเอกนั้นคือพี่ชายของพระเอก อ๋อ ขอเล่าก่อนนะครับว่าเรื่องนี้จะมีตัวนักแสดงหลักทั้งหมด 3 คนด้วยกัน นั่นก็คือพระเอก นางเอก แล้วก็พี่ชายพระเอก นางเอกของเรามาแต่งงานกับพี่ชายพระเอก เพราะนางเอกคิดว่าคนที่ช่วยนางเอกไว้ในงานเทศกาลลอยโคมไฟ นั่นก็คือพี่ชายพระเอก แต่ตามจริงแล้วเป็นพระเอกที่ช่วยนางเอกไว้ และนางเอกก็ตัดสินใจแต่งงานกับพี่ชายพระเอก เพราะคิดว่าคนที่ช่วยในเทศกาลลอยโคมไฟ นั่นก็คือพี่ชายพระเอก และเรื่องน่าเศร้าก็เกิดขึ้น เมื่อพระเอกนั้นรักนางเอกมาก จนยอมตายแทนได้ แต่ว่านางเอกกลับรักพี่ชายของพระเอกมากกว่าและพี่ชายของพระเอกสุดท้ายก็ได้ขึ้นเป็นฮ่องเต้ ส่วนนางเอกก็ได้ขึ้นเป็นฮองเฮา หลังจากนั้นนางเอกของเราก็ได้ตั้งท้อง แต่เหมือนจะมีคนที่ไม่ต้องการให้นางเอกตั้งท้อง จึงวางยาให้นางเอกแท้ง แต่สุดท้ายแล้วนางเอกเกือบต้องเสียชีวิต แต่เรื่องวุ่นวายก็เกิดขึ้นมากกว่านั้นครับ เพราะว่านางเอกของเราเนี่ยใกล้จะตายอยู่แล้ว แต่ว่าวิญญาณเนี่ยได้สลับตัวกับน้องสาว เรื่องนี้ก็จะมีความเป็นแฟนตาซีหน่อยๆนะครับ เพราะว่ามีการสลับตัวหรือสลับวิญญาณกันด้วย แล้วเมื่อนางเอกของเรานะครับสลับวิญญาณกับน้องสาวเสร็จตัวร่างของนางเอกเนี่ยไม่มีวันฟื้นกลับมาเลยนะครับ แต่ส่วนนางเอกนะครับใช้ร่างของน้องสาวเนี่ยหนีออกจากวัง แต่สุดท้ายแล้วเหมือนโชคชะตาจะเล่นตลกอีกครั้ง เมื่อนางเอกหนีออกจากวังแล้ว ก็ได้พบเจอกับพระเอกอีกครั้ง ซึ่งพระเอกของเรานะครับบอกไว้เลยรักเดียวใจเดียวมากๆ ไม่เคยหาสาวคนไหนแม้แต่นางเอกเนี่ยจะแต่งงานไปแล้ว แต่ก็ยังชอบนางเอกอยู่ ไม่เคยคิดจะแต่งงานกับคนอื่นเลย จนมาพบกับตัวนางเอกในร่างของน้องสาวนางเอก แต่ตามจริงแล้วนางเอกของเราเนี่ยมารู้ทีหลังว่าพระเอกเนี่ยคือคนที่ช่วยนางเอกไว้ในเทศกาลลอยโคมไฟ และนางเอกของเราเนี่ยก็ได้เสียใจมากๆเลยนะครับทำไมไม่เลือกพระเอก ทั้งที่ตอนนั้นนะครับนางเอกของเราเนี่ยก็มีใจให้กับพระเอกหน่อยๆแล้ว แต่ว่าตัดสินใจแต่งงานกับพี่พระเอก เพราะว่าคิดว่าเขาคือคนที่ช่วยไว้ในงานวันเทศกาลลอยโคมไฟ และนางเอกของเรานะครับก็ต้องสืบหาว่าใครเนี่ยเป็นคนที่วางยาให้นางเอกนะครับแท้งลูก และหลังจากที่นางเอกรู้ความจริงนะครับนางเอกเนี่ยต้องการแก้แค้น จึงได้แต่งงานกับพี่พระเอกอีกรอบหนึ่งและจะไปเป็นสนมของพี่พระเอก แต่ตอนนั้นนะครับพระเอกกับนางเอกของเราเนี่ยในร่างของน้องสาวได้ตกหลุมรักกันเรียบร้อยแล้ว เรียกได้ว่าพระเอกของเราเนี่ยช้ำใจถึง2ครั้ง2คราวเลยนะครับ เพราะว่าหลงรักคนพี่ คนพี่ก็ไปแต่งงานกับพี่ชาย หลงรักคนน้อง คนน้องก็ไปแต่งงานกับพี่ชายอีก โอ้โห พระเอกเรื่องนี้น่าสงสารมากๆ ในเรื่องส่วนใหญ่ของเรื่องนี้นะครับ ก็จะเล่าถึงการแก้แค้นระหว่างพี่น้อง การแย่งชิงราชบัลลังก์ แล้วก็ตามมาด้วยการแย่งชิงสาวงาม ซึ่งบอกไปเลยครับว่าเนื้อเรื่องนี้เข้มข้นมากๆ เพราะว่าดูทุกตอนเนี่ยคือแบบไม่มีตอนไหนที่แบบหายใจโล่งคอเลยนะครับ คือแบบแต่ละตอนนี่คือทำให้เราลุ้นตามนะว่าทำไมนางเอกถึงได้โหดร้ายกับพระเอกขนาดนี้ แต่ก็อย่างว่าครับที่แรกนางเอกเป็นคนที่จิตใจดีมาก แต่มีเหตุการณ์ที่ทำให้เสียลูกไป ทำให้นางเอกเนี่ยต้องการแก้แค้นแล้วจิตใจอำมหิตมากขึ้น และเรื่องราวต่อจากนี้นะครับจะจบลงยังไงเนี่ยให้ทุกคนไปหาดูกันเอาเองนะครับบอกกันเลยเรื่องนี้สนุกมากๆ ถ้าหากใครที่ชอบสาย Drama นะครับแล้วก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe แล้วก็ Comment ไว้ด้านล่างนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปบ๊ายบายครับ